เป็นขายกำลังเนาะ
อืม
อ้าวมองบ่าวบุญนุบุญชูคุณ
มันยังพอยุงมันล่ะยุงใช้ใบตองมันล่ะ <laughs> ปลาเย็นปลาเย็น
อ่ะในบ้านบุญสู้เพิ่นก็มาฮอดเนาะเพิ่นสิหมานบ่นี่เนาะไปยามมองนี่ก็ดี
พอได้กิน
พอได้กินอยู่มื้อนี้กะ
พอได้อยู่ได้กิน นี
โอ่้หมานเนาะหมานเนาะ
ปลาซิวตัวใหญ่ๆอันนี้มองเด้อ
เด็ มองบ่
เออยังเบ็ด
ยังเบ็ดได้วันนี้เนาะ
อ๋อได้จีครึ่งอยู่เนาะ
อืม นี่ละขับ
กระหอบกระหอแดงโอ้เป็นตะเสบเด้อยู่ป่าอยู่ดงเนาะแรงมื้อนี้ถือว่าเฮาสิไปใส่เบ็ดก็ใส่หมองนี่เนาะถือว่าสิไปใส่เบ็ดเอาแต่ปลากดได้บ่เอาปลาในอื่นเด้เนาะเออปลากดตัวใหญ่ๆอยู่แถวนี้โอ้ยลายเลยตัวซ้ำคู่นี่ก็มีว่าพี่ช่างนี่เนาะเออคำเอาคู่มาเทียบนะใส่คู่แล้วพอดีโลกกับคู่นะตอนนี้ก็เฮากำลังลงสิฮอดบอนใส่หมองแล้วเนาะลงไปนี่สิหาบอนใส่เบ็ดก่อนใส่เบ็ดแล้วจึงใส่หมองแล้วก็สิทาการกินแรงก็ได้บ่มีแนวกินแรงแล้วมื้อนี้สิท้าเอาปลาเบ็ดปลามองและคำว่าสิถึกนะ
เข้าแล้วเนาะ
ได้ยินแต่เสียงเขียดฮ้อง
ได้ครบแล้วทุกคนเนาะ
ได้เว้ย
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้แม่นตัวบางใหญ่เนี่ยฮะนะ
ได้ครบแล้วทุกคนโอ้ยอันนี้ก็เนาะได้ครบทุกคนนะจับได้แล้ว
นั่นนี่ได้กบได้กบกำกำลังใส่นั่นเนี่ย
เออนี่เป็นตัว
<laughs>
มาได้ครบแล้วตัวนี้ทุกคนเนาะมาแล้วเอง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กำลังงานมาเสียวเสียบเหยื่อเสเบ็ดอยู่เต็ดสวัสดสวัสดขึ้นมาขึ้นมาแต่น้ำนั่นเลยขึ้นขึ้นมาแต่วังน้ำเนี่ยโอ้กบหลายได้ของกินตื้มแล้ววันนี้นอกจากปลาแล้วก็ยังมีกบอยู่ตอนนี้ฮะก็ใช้มองแล้วนะมองปลาซีอยู่เด้อถ้าเบิ่งผลงานตอนเช้าสิถึกลายอยู่บ่เนาะมาใส่ชุดก่อนโอ้ยปลาซิวเซลๆอยู่ปลาซิวนะเซลๆอยู่มองเนาะว่ามันสิหาเลาะใส่เบ็ดก็บัดนี้นะทั้งเบ็ดทั้งมองเด้อย่างบ่ได้ก็พอได้การกินกินแรงเอาดอกนะ หาเลาะใส่เบ็ดก่อนบัดนี้ แล้วก็สิท่ายามเนาะ บ่บ่มีแนวกินแรงมันนี่ นี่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  นี่ตัวน้อยๆขาวๆนี่ถึกแล้วเด้นี่ นะ ปลาหลายเด้อแถวนี้เด้อ ปลาซิวหลายท่าน หลังจาก ใส่เบ็ดใส่หมอง สำเร็จแล้วเนาะถือว่า แรงมื้อนี้เราสิได้กลับก่อน เอา ตะกี้ว่าสิเลาะยามแล้วยัน พาวยากกินเขาแล้วเนาะ เมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อน คือสิได้แต่ตัวเดียวแล้วได้กบตัวเดียวแล้ว สิสิได้มือป้นกินเนาะ มือป้นกบ กับหมู
จักเป็นหยังเป็นเรื่องครับ
หลังจาก
บ่แม่นงู
ขึ้นมาฮอดแคมฟังเนี่ยเพิ่นเพิ่นว่าจักเห็นตัวหยังนั่นสีเหลือมๆว่ะ
เรื่องเรื่องอยู่เด้อ
เออก็เลยขึ้นมาเบิ่งก่อน นะ ตัวสีเหลือมๆ เนาะ แต่ว่าอยู่ในกล้องเขาบ่เห็นเนาะ น่าเห็นสีเหลือมๆข้างในนี่ เริ่มคักเริ่มแน่ มันแม่นเนี่ยก็ เออ เมื่อกี้นี่ก็บ่แม่นจำเนาะ เป็นใบตองว่างใดนี่ก็เนาะ เฮ้ยนึกว่างูซะดอก กลับบอนกลับบอนบัดนี้ มากินข้าวกินน้ำก่อน แล้วก็สิพักผ่อนเนาะ มื้ออื่นเช้า มื้อเช้าเวลาจะมายามมื้อเนาะ ว่ามันสิถึกหลายส่ำใด ตะกี้เนาะโอ้หลายได้ป่าห้วยนี่เนาะ
เออเป็นเฮ็ดอีหยังตอนนั้น
ฮะ
เราบ่ได้ยัดหลายแล้วเราบ่ได้ยัดติ
ตื่นเช้ามามื้อนี้ถือว่าสบายได้แล้วเนาะ เออคืนนี้นอนรับพันดี นอนอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ เดี๋ยวถือว่า ตอนเช้านี่เราสิไปหายามเบ็ดยามมองก่อน เกียมไว้แล้วเนาะถ้าใส่ตัวนี้ ถ้าใส่ของนี่ เบ็ดที่ว่าเราใส่ไว้คืนนี่แล้วเนาะเออทั้งเบ็ดทั้งมองใส่กับอันตะลาวเคยผู้ไทยมื้อนี้สิชวนเพิ่นไปยาม เนาะ
เจ้าเจ้า
ลงฮอดบอนใส่เบ็ดใส่หมองแล้วเนาะ เราสิไปยามเบิ่งบัดนี้ สิมานำเขาอยู่บ่ หมู่เขาใส่กระลับเขาอัน เพิกนก กิน มังไม้นะ โอ้ยน้ำใสเลยนะพี่น้อง นะ เห็นว่าตัวปลาลอยพอละ ฮั่น นี่ ปลาแล่นเข้านี่แหละ หายามมังเบ็ดบ่นะหาหาเรายามมังเบ็ดก่อน หาเรายามเบ็ดก่อนจึงยามมองเขาเนาะ สิถึกอยู่บ่มองเขานี่ เบิ่งเบ็ดก็มา มันยังดึง เขาอันนั้น ถึกอยู่บ่หรือว่ารูดบ่ ก็ได้
ก็ค่อยถ่ายนี่ก่อนนะเนาะ ตัวที่ถ่ายกำลังเนาะ
อืม
อ้าวมองบ่าบุญบุญชูคุณ
รูดแล้วรูดแล้วรูดแล้ว
มองว่าบุญชูทุกคนปลาทีของร้านปลาของร้านปลาของร้าน ปลาซิวอ้าวนะทุกคน
ยามในช่องชำล้างนะบ่ถึกเนาะ โอ้บ่มีป่าบ่เนาะ เบิ่งลางเด้อโอ้ยแม่ยังบ่ ยุงมาละ ยุงใช้ใบตองมาละ <laughs> ปลาเย็นปลาเย็น โอ้ เอียนแดงเนาะ บ่ปลาเย็น ได้เอียนแดง ตีงดึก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 โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้ตัวนึงแล้วได้ตัวนึงแล้ว ได้ตัวนึงแล้ว ยังลายล้างอยู่ รอลุ้นกัน เสียบไว้คือเก่านะเสียบไว้เปล่าอยู่นี่ ปลายามล้างต่อไปก่อนนะ มึงล้างตัวนี้ใกล้กันนี่แล้วนะ นี่เห็นบ่ตัวขาวๆนี่ เจ้าว่าเอียนนี่มาจากนี่ก็ได้ แน่นอนตัวนี้ยัดยัดตายแล้วตัวนี้เชอะ อันนะ พันพื้นอยู่ แม่นอะไร ตายแล้วตัวนี้มันมันมันขึ้นหายใจบ่ได้นะ นะ มันขึ้นหายใจบ่ได้โอ้ เสียดายเสียดาย นี่ นี่ ตัวนี้ตายตัวนี้ โอ้ได้สองตัวละเอามาป้าไว้โฮมกันก็ เออ มานแต่ปลาเอียนเนาะบัดป่าบ่ถึกเนาะ ซ้ำกันนั่นแหละ สองเนาะ ฮะ เออมันอยู่มันอยู่ เออหมู่มาตำลัง <laughs> หมู่พนันท้า ท้ายามมองเนาะ ท้ายามมอง หากได้ปลา เยี่ยนช่องโต เออ หากได้เยี่ยนช่องโตแล้ว ยามล้างต่อไปก่อน ล้างสุดท้ายแล้วเนาะ เออมาชิดึกบ่ ตัวนี้จะอะไรคือเชิงว่าอยู่เนาะ ถืออยู่บ่เลย ของไม้เออโอ้ยนึกว่าจะถึก บ่ถึกบ่ถึกเนาะ โอ้ได้แต่ใบเย็นช่องโตเท่านั้น อ้าวได้ละจังนั้นเนาะ พอได้มือ ต้มเนาะ ข้าวต้มก็สิปิ้งนี่แหละมื้อนี้ บัดนี้เราสิไปยามมัน มองก็ได้บัดนี้มองปลาซิวก่อนบัดนี้ ไปยามมองปลาซิวก่อน กายขึ้นมาวังใดนี่คือถือลาอยู่ เจียนกูเอามือปิดอยู่บ่อนหมดแล้วเนาะ สมพอจังว่าเบ็ดน้อย มันสิน้อยมาใส่ ใส่อยู่บนเก่าช่องลาง <laughs> นี่ใส่อยู่บนเก่าช่องลาง บ่อนนั้นเสียบมันปลาเย็นไว้นะเนาะข้าชักก็บ่เห็นเนาะ นะ เบิ่งเบ็ดแล้วบ่หลาย ตัวนี้ก็ถือเลยนี่ เนาะ คือปลาเย็นนี่นั่นนี่มันใช้ได้สามตัวเลยนี่ ปลาเย็นนี่เนาะ อ่าตายแล้วนี่ สามตัว โอ้ย วังตัวนี้ชื่อว่าลายเนาะท่อวังเดียวนี่ ได้ไปเย็นสามตัวเลย หาแต่ป่าพอบ่ถึกเนาะตัวนี้กอไม้ คือสิหมดแล้วบัดนี้เนาะ หาแต่ว่าคาลงไปสิคาลงไปยามมองสิ หาเลาะเบิ่งก่อน นี่นี่อันนี้เป็นผลงานของเบ็ดมื้อนี้แหละเนาะ ผลงานของเบ็ด ปลาเย็นสามตัว กูมองก่อน ยามเบิ่งว่ามันสิถือน้อยสึกลายซำใดนะเว้ยยันปีกกับปานนั้น คืนนี้มาใช่คืนนี้ปีกจับ ตัวบักใหญ่นึง มันกินเลือดจนอิ่มแล้ว โอ้ถึกลายอยู่เด้อนี่เด้อ เห็นบ่ กระจะอยู่นี่เนาะ อันใส่ชุดก้อนนะพอดีเขามุ่งว่าโอ้ยใส่แล้วเลยปลาถึงแสวๆอยู่ว่าว่าแสวๆคือเด็กน้อยนี่ ที่เทมันป่า เขาว่านึกว่าคนได้เขาว่า ปลาก็ว่าแสวๆเนาะ ถึกลายอยู่ได้ นี่ก็มาใส่ค่ำเนาะ งม งมมาจะบ่มีของกินเด้ ตอนเช้าเนาะ คืนนี้คือบ่เห็นป่า ตอนเช้าไปชื่อชื่อเจอนะ นี่ป่า หลาย มีแต่ปลาซิวอ้าวทั้งหมดเลย ของไม่ละโอ้ยบางทีมื้อแรงสิมาใส่แล้วนี่ถึกลายปานนี้เถอะปลาตัวใหญ่ๆขับบ่ก้อยกับปีกแหละมันเนี่ยเนาะแสดงเฮากลับก่อนมันกลับมือบอนก่อนปลาเอียนทางปลาซิวบ้านนี้ก็ห้าสิบไปหาบอนพักบอนเสาพุ่นแหล้วเนาะไปหาหมู่หาคู่ว่าอยู่พุ่นเขาเจ้าสิได้หยังเด้เนาะมีผู้เออมองอีกก็มีได้หมู่ไปใส่ก็ได้เออมีมองแด้มีกระลับแด้เนาะมีผู้ไปเผานกแด้เนาะคือสิได้หลายดอกของกินมื้อนี้ก็ได้มาอยู่ป่าอยู่ดงบึดแนวกินม่วน
อ่ะในบ้านบุญชูเพิ่นก็มาฮอดเนาะเพิ่นสิหมานบ่นี่เนาะไปยามมองนี่ก็ดี
พอได้กิน
พอได้กินอยู่มันนี่กะ
พอได้อยู่ได้กิน
มันบ่มันบ่
นี
โอ่้หมานเนาะหมานเนาะ
ปลาซิวตัวใหญ่ๆอันนี้มองเด้อ
เจ็บ มองบ่
เออยังเบ็ด
ยังเบ็ดได้วันนี้เนาะ
มาเบิ่งเบ็ดบัดนี้เนาะ
เบิ่งปลาเบ็ดเพิ่นเนาะเพิ่นจะได้หลายส่ำใดเนาะ
มาเบิ่งปลาเบ็ดปลาเบ็ดก็ได้หลายนะหาเว้าคือในเชาเว้าสิเอาแต่ปลาเนี่ยก็
ปรากฏ
เออว่าสิเอาแต่ปลากด
คอปลาดุก ปรากฏ
ได้ปลายังอ่ะ
บ้านนี้ปรากฏว่าเป็นปลาเย็นบัดนี้ <laughs> ปรากฏว่าเป็นปลาเย็นกับกบเนาะอืมบ่บ่แม่นปลากดแล้วบัดนี้ปรากฏว่าแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ปรากฏว่าเป็นเย็น <laughs> เป็นอะไรเขาอันเขาอันไอ้ดอนมาแล้วบ่
มันมัน
ยัง
เออยังอยู่
ทันมา
นายพานวาดกันยัง
ยัง
เออเอาถ้าเบิ่งของเขาบัดนี้เนาะของเฮามีแต่นั้นแหละผลงานเฮาก็ได้ได้ยังได้นายพานปลาซิวมานี่
ได้ปลาซิวแน่แล้วกะหนูกระแต
เออซ้ำบ่กับป่ามองเขาเนาะ
โอ้ยพี่ชูค่อยเด้อ
<laughs> อันกลับจากลางก็
สิบด่าง
เออเบา
ได้เจ็ด
ซ้ำข่อยเนาะ
อันถ้าเบิ่งเบาทำมันคนทงอยู่เนาะ
สาม ยังเฮียข่อยอยู่ซะข่อยเก้าหลังข่อยว่า
อ่า
ดึงคนนี้ออก
อืม
มันมองอยู่
ข่อยปลาเก้าหลัง
ว่าเป็นยันเขามองอีบัน
อยากเบิ่งมองเพิ่นนี่นะเอออยากอยากเซ็งเด็กกับเพิ่นนี่นะ
เจ้าสู้ค่อยบ่ได้ดอก
เออไปไปแลเด้เบิ่งกับเพิ่นนี่
โอ้มีแต่
เลย
ขอ
ปลาจ้อนมีแต่ปลาคิวทั้งหมด
คอยก็ถือว่าขนาดละเรื่องใส่หมองเนาะ
นี่หวานเจะได้บ่ปลาดุกค่อยได้ปลาดุกได้นี่
โอ้โตป่ายังได้นี่นะมันเว้นปลาซิวเฉพาะมันกว่าคอยอันดอกเออเออ
ใช่
ปลาคอข้าวต้มยังต่างเอ
ไปเซ่เซ่เจ้าหน่อย
อ
อ่ะโอ
หัวอยู่เลย
้
เปลี่ยนชื่อใหม่เด้อบ่แม่นนายพรานปลาซิวเด้อแม่นเด้อ
ไอพันปลาซิวพอดีหมานะทุกคนนะ
โอ้มาเลย
อืม
วันนี้นายพรานตัวนี้
ปลาซิวท่านดึงก็ได้แต่ปลาซิวมันได้
เอออืม
โอ
อืม้
แต่มองก็ได้ปลามาหลายทุกคนนะมีแต่โตบักใหญ่ๆทุกคน
อืม นอนทุกคนนะหมาเลย
เอาไปเลย
เอาโยนนี่บ่
อืมนอกจากป่าแล้วอันใส่กับพอได้เนาะ
เออกลับได้นี่
กับจากลางของเจ้าน่ะ
สิบหลาง
สิบลาง
ได้เจ็ดโต
เจ็ดตู้
อืม
ว้าดอเฮ้ย
อ้ามันก็ไข่ก็แล้วว่าผิดสามหนึ่ง
ผิดสาม
ข่อยผิดสอง
บ่อันว้าดอมันถือลายหั่นแหละลายชำนี้เนาะ
มันลาย้นี่นะเบิ่ง
โอ ย มาป่ามาดงเนาะ
หาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กิน
หาอยู่หากินอืม
บางวันนี้หมานบางวันนี้เนาะ
โอ้ยอันนั้นแหละคอยจะเงินยักมาป่ามาดงดูนั่นนี่ อันนี้ของอันนายพรานปลาซิวเพิ่นอันเห็นบ่น่ะก็สองกองกับของ
ในพันปลาซิวเพิ่นใส่กับกะ
เออสองคนนี่อัน
ถึกหลายเด้อทุกคน
อืม
ของของในพานทำได้ไหน
ค่อยหมานก็มู่
อันน่ะ
เออ อันนี้ก็
กับอันสิบล้างได้
ป่าของเพิ่นนี่
เจ็ดโตบ่
เจ็ดโตเจ็ดโต
กับสิบล้างได้เจ็ดโตทุกคนเลย
และก็ยังมีป่าของคอยอีก จะนั้นยังปิดนะ
ปลาช่อน
เด้
สี่โตทุกคน
ทั้งปลาซิวทั้งปลาเย็นของเขานี่อันนี้จึงเอิ้นว่าปลาซิวเขาแน่
โอ้ในภาพชื่อได้ปลาบ่มันนี่นะ
ปลาเอ้ยนะปลาบ่ได้หลาย
อืมเพิ่นได้ลายเด้อมื้อนี้เด้อ
เพื่อบ้าทำเพื่อกระปลาของเขาบ่
โอ้ไปเลยเนาะคณะกองมโยนี่นะ ดับฝีมือบ่ทำนะ
ไปไกลเอา
อ่ะ
นี่ของของไผนี่
ทุกคนตอนนี้ก็ในพานวาดเพิ่มมาฮอด
บ่นาย
นี่นายพัน
ทุกคนเนาะ
พันวาด
นายพันปลาซิวเพิ่นก็มาเนาะ
ของเจ้าได้บ่
โอ้ยมานี่
กำลังกินปลาเนาะ
ฮะ
ของข้อนี่ได้กระแตสองโตบ่
เออ
ได้กระแตสองโต
ปลาซิว
โอ้
นูหวายบ่นั่นนะ
กะ กะแตนั่นแหละแซ่บแน่
กระแตแน่นูหวายแน่
อืม
ในพานวาดเพิ่นก็มากันทุกคนนะ
ของคอยกันได้ลายไปเลยนายพันวาดเลย
แต่
ฮะ
ตามคนเนาะ
ของคอยกันได้ลายอยู่ได้ของคอยก็ได้
ในพานดอนเนาะจะไม่ได้มาทุกคนเลย
ปลาปลาคอยแล้วนี่
ป่าทุกคนเลย
นี่
ตามภาพชมกัน
ปลาเย็นสาม
เป็นพ่อหมูบ่
ตอนแรกยาวก็คือแต่แต่ได้ล่ะ
อ่าสิเฮ็ดจะได้กินบาดนี้
ไอ้ดอนเจ้ามาได้ได้ยังได้ไอ้ดอนนะ
ได้ได้ก็หอกสอง
กระหอกสอง
ได้ป้ายบ่ได้ลายหนึ่ง
มีแม่กระไนอันนี้นะ
เออกระหอก เออ
กระไนตัวแดงเลย
ก็ได้บ่
กระจอดนี่นี่เลย
เออหมาตีกระจอนมันสิ โอ้กระหอกช่องตัวโอ้ตัวใหญ่เลยเนาะโอ้ย เบิ่งเบิ่งแล้วคือคือเดียวก็มันมันเบาห้ามรถอันนั่นก็ได้อันกระหอกก็ได้เออ
ไปได้ได้ได้
ไปเบิ่งป่าเพิ่นก่อน
เฮ็ดอุปุกอยู่บ่
ปลาตัวปลาเพิ่นกะ ปลาตัวใหญ่ๆทั้งหมดนี่ มองช่องด่าง
มันเฮ็ดลุมปุ่มลุมปุ่มอยู่เนาะ
อืม มองช่องด่างใช่ก็เพิ่นว่าปลาลาดนี่ฮะ
จ้ะ เด้เด้
เออ
ประหลาดเลย
ปลาปลาเนี่ยถือเบ็ดก่อนมันเนาะเออลักษณะคือปลาโลแล้วเออปลาโลแล้วอัน
เรื่องใหญ่อยู่
เออปลาโลแล้วพันได้เนี่ยเนาะ
อืม
อืม มันมีปลาดุกพันแล้วก็ปลารสแล้วพันนี่ โอ้เบิ่งกระหอกใกล้ๆก่อน โอ้ใหญ่เลยตัวกระหอกเนาะ
นั่นก็พ่อที่สุด
พอซื้อบ่
หมูนะ
อ๋อแดกจีครึ่งอยู่เนาะ
นี่ละขัด
กระหอกปกระหอกแดงโอ้เป็นตะแสบเด้
โอ้จีเราไปเย็นนะ
คอยนี่
สีมือเฮ็ดกินซ้ำ
นี่บ่สุก
จุกดูแต่มันตายละตายแต่ถึงละ
นะทุกคนตอนนี้กำลังเอาหอมลงนะทุกคนเลย รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะเบื้องทรงนะ
อืม
หอมกันน้อยเนาะ
แล้วสุดที่มือ
ไวเนาะ ในนี่เนาะก้อยก็หอกเนาะโอ้
กำลังก้อยกระเหาะเลย
มาทุกคนเลย
นายพรานปลาซิวเพิ่นนะ
ที่มือค่อยเข้มได้
กินน้ำกันทุกคนเลย
อืม
แซ่บๆเลยทุกคน
ซิมหลายๆ เป็นจังได
แซ่บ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 
แซ่บ
บ่แซ่บแหละว่าแบบนั้น
<laughs>
แซ่บสีฟ้าๆเนาะ ผมผมนี่ใบนี้
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้าได้อนี่ทีมงานนะเนาะ หากได้กินข้าวเช้าเด้อนะแต่ว่า ประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วนี่
นั่นสิบสองแล้วบ่
กินข้าวนำกันก็บัดนี้
อ่ะลุยลุยลุย
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ถือว่าเฮาก็
อ่าไปเอาก่อนนะ
มาหาอยู่หากินเนาะโอ้ได้หลายได้บัดนี้ได้ผู้หลายๆเติบได้นี่
นี่
เนาะ เออสิได้กลับบ้านแล้วเอาเครื่องเอาของแล้วกันเนาะ
อ่าตุ๊กตา
สำหรับคลิปเฮาก็ถือว่า
โอ้
ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ
บ่วาด บ่วาดรู้จักได้หลาย